ไม่มีใครชอบโกง ในงานวิจัยที่เราได้ทำมาเนี่ย <coughs> คนทุกคนในโลกเนี่ยไม่มีใครชอบโกง คนทุกคนรังเกียจการโกง แต่ที่เขายังโกงได้อยู่ เพราะว่าเขามีคำอธิบายการโกงของเขา เขาพยายามจะปลอบตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้โกง เมื่อก่อนผมคิดว่าคนที่โกงนี้เป็นพวกชั่วร้าย แต่พอผมได้ศึกษาในเรื่องนี้จริงจัง ปรากฏว่าผมเองก็โกงครับ แต่ผมมีคำอธิบายการโกงของผมเพื่อให้ผมรู้สึกดี เช่น ผมเคยใช้โปรแกรมที่ไม่ได้ถูกลิขสิทธิ์ แล้วผมก็อธิบายให้ตัวเองฟังว่า เฮ้ย ใครๆเขาก็ทำกัน ผมเห็นบางคนใช้ของปลอม เป็นแบรนด์เนมปลอม เขาบอกว่าไม่ได้ทุจริตอะไรเลย เพราะยังไงก็ตามเขาไม่ซื้อของจริงอยู่แล้ว แล้วเขาซื้อของปลอม ไอ้เจ้าของแบรนด์ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะเขาเลย เพราะฉะนั้นมันไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขาเลย แล้วไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าของแบรนด์ด้วยซ้ำไป คำอธิบายต่างๆเหล่านี้ครับ ทำให้เราทำการโกงได้อย่างสบายใจ แม้กระทั่งสส แม้กระทั่งนักการเมืองแม้กระทั่งราชการ ทุกคนที่ทำการทุจริต เขามีคำอธิบายทั้งสิ้นครับ แต่ที่แน่ๆผมยืนยัน ไม่มีใครชอบการโกง การที่สังคมมองการทุจริตเป็นเรื่องธรรมดาอันตรายมาก สังคมไม่ควรละเลย โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ประเทศที่เคยโกงนะ ประเทศที่เคยมีทุจริตเยอะๆ และเขาพัฒนาจากประเทศทุจริตกลายเป็นประเทศที่มีความสุจริตสูงเนี่ย ประเทศพวกนี้ให้ความสำคัญกับการศึกษา ถ้าเราบอกว่าให้ความสำคัญการศึกษา ถามว่าประเทศไทยทำไหมทำครับ หลักสูตรต่างๆ ใส่เด็กเต็มไปหมดเลยนะ แต่ประเด็นมันคือไปใส่ผิดที่ เด็กก็มันไม่ได้โกง แต่ไอ้ที่โกงกันอยู่มันคือผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นหลักสูตรของเขาที่เขาทำการสอนแล้วทำให้ประเทศเขาสุจริตมากขึ้น หลักสูตรสำหรับผู้ใหญ่ ที่ฮ่องกงครับใช้โมเดลนี้ แล้วก็พัฒนาเขาให้นักธุรกิจนี่เข้าไปเรียนเป็นหลักสูตรออนไลน์ ข้าราชการก็มีหลักสูตรสำหรับข้าราชการ ถ้าแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะอะไรสองอย่างหนึ่ง มันเป็นการไปอธิบายครับไปอธิบายให้คนรู้ว่าไอ้ที่คุณหลอกตัวเองมามันไม่จริง ความจริงแล้วคุณกำลังทุจริตอยู่ อันที่สอง มันให้ความรู้กับเขา หลักสูตรจะให้ความรู้เขาว่าวิธีการที่จะสุจริตวิธีการที่จะดีกว่าการทุจริตยั่งยืนกว่ามั่นคงกว่าเป็นอย่างไร ซึ่งเรื่องนี้จำเป็นมาก ที่จะต้องเกิดในประเทศไทย วันนี้ทำการทุจริตปกปิดยากเหลือเกิน โดยการบันทึกด้วยเทคโนโลยีด้วยต่างๆปกปิดไม่ได้ อย่าลืมนะครับได้เงินมา คุณเอาไปทำบุญได้ แต่คุณนั่ง time machine กลับไปแก้ไขเรื่องราวที่กระทำมาในอดีตไม่ได้ นะครับเราต้องให้ความรู้คนที่ยังทุจริตเหมือนเชื้อโรคครับ คนยังไม่ติดเชื้อหาวัคซีนเข้าไปป้องกัน คนติดเชื้อแล้วหาทางเยียวยาให้ หาย สังคมเราจะอยู่ได้ แล้วผมเชื่อว่าเราสามารถทำได้อาจารย์มหาวิทยาลัยมีนิสิตมีนักศึกษา เราสามารถที่จะช่วยสร้างประเทศไทยให้ใสสะอาดได้ไม่ได้ยากเลยโดยการนำเอาเรื่องราวเหล่านี้เข้าไปเป็นกิจกรรมผมไม่ได้บอกว่าให้คุณไปสอน ว่าการสอนนี่เป็นเรื่องน่าเบื่อที่สุดแต่เราทำกิจกรรมเพื่อที่จะให้เกิดการเรียนในเรื่องเหล่านี้ แล้วชีวิตเขาก็จะดีขึ้น แวดล้อมตัวเราจะมีคนที่ อาจจะไม่สุจริตอาจจะกำลังโกงเราอาจจะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือว่าจำเป็นที่จะต้องทำเป็นเฉยเมยหรือเราควรจะเป็นส่วนหนึ่งในการ แก้ปัญหานี้ ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีวิจารณญาณผมเชื่อว่าเราทุกคนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันแล้วมีเป้าหมายชีวิตต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจคือเราต้องเรียนรู้ครับ ผมเชื่อว่าการให้การศึกษา จะเป็นทางออกแล้วเป็นทางที่ดีแล้วผมเชื่อว่าสังคมที่ จะดีขึ้นมาได้ ไม่ได้เกิดจากการสั่งการไม่ได้เกิดจาก ฮีโร่ลงมาแต่เกิดจากประชาชน เล็กๆน้อยๆคนทั่วๆไป รู้ว่าการทำ ชีวิตให้สุจริตการทำงานทำมาหากินสุจริต การไม่เอาคอร์รัปชัน มันเป็นประโยชน์ต่อตนเอง เป็นประโยชน์ต่อวงตระกูลครอบครัว และแน่นอนมันส่งผลถึงประเทศของเราโดยรวมครับ